โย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 ่ อิสฮัมเดน วันนี้เราจะเทคเก้คุยตุดใหญ่แต่ชีวิตไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาละวันนี้นะ พวกเราเนี่ยจะมาสุ่ม skin จากกล่องในร้านค้ากันนะ อันนี้ผมอัดแล้วก็มาพูดอีกทีหนึ่ง ก็คือผมหลังจากที่ผมฟังแล้วมันก็เสียงแม่งโคตรกาก เหมือนกูเพิ่งตื่นนะไอ้เหี้ย เอาละนะ เดี๋ยวผมรอผมในคลิปเนี่ย มันกดเข้าร้านค้าก่อน เออ กดดีเหี้ย เออ เออ นี่ผมกำลังโง่อยู่ กำลังโง่หา skin นั้นอยู่ หากล่องสุ่ม สี่สิบเก้า บาท ทั้งๆที่มันอยู่ข้างบนนะ ผมกำลังโง่อยู่นะ นะ มากดอะไรดูนะ ไอ้มอนอย่างโง่ดิ ไอ้กล่องเนี้ยผมรู้เลย ผมซื้อไปยังไงก็ไม่คุ้มหรอก ผมคงจะไม่ได้ skin ห้า skin หรอกใช่ปะ ไอ้ ไอ้กล่องสาม ไอ้กล่องสามร้อยเนี่ย ผมแล้วยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ อ่ะ ตอนนี้ผมก็นั่ง น่าจะนั่งอ่านอยู่นะมั้ง อืม เนี่ย ผมก็ ผมก็จะเริ่มฉลาดแล้ว นั่นน่ะ ผมก็เห็นละ จำ จำกัดห้าอัน นะ เฮ้ย มึงจะเลื่อนไปไหนเอ้ย โปเกมอน แม่งเอ้ย เออ นี่ นี่ผมก็ซื้อไปห้าอันนะ มันราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาท อ่า ซื้อมาแล้ว กด นี้มันเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ผมก็เลยเอาไปซื้อ เอ่อ กล่องอัญเชิญ skin limited อะ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วได้แต่เกลือ อ่ะ กดยืนยันไปแล้วก็ นี่มันเหลือ ร้อยยี่สิบ ผมก็เลยไปซื้อไอ้กล่อง เอ่อ ไอ้กล่องสุ่มกล่องสิบกล่อง ultimate อะ ที่มีโอกาสได้นะ แพ็กเกจ skin ultimate เปิดเพื่อรับกล่อง skin ultimate แต่แม่งไม่ได้หาเลย โคตรเกลือ นี่ฮะ เนี่ยผมก็ไปเปิดอันห้าบาทก่อน ว่าจะได้อะไร ส่วนเราได้ ยี่สิบบาท ยี่สิบเพชร อ่า ทีนี้ผมก็มาเปิดกล่อง skin ultimate สิบกล่องเผื่อได้สักกล่องหนึ่งก็ยังดี แต่พอเปิดมาแล้วก็ อ่า เป็นลูกแก้วพิเศษอะไรสักอย่างของมันก็ไม่รู้ แล้วก็เพชรหกสิบ อืม แล้วก็ ขอพรกับขอพรหนึ่งเนี่ย เปิดไป เอ่อ ที่หนึ่งได้ ตาเชิญ skin สอง เอ่อ ทีนี้ก็กดไป ขอพร skin สาม ได้สกล่อง skin epic เปิดมาได้สลิม สลิมอะ สลิมไม่ใช่สลิมนะ แล้วนี่ผมก็ขอพรครั้งที่หนึ่งไป เปิดมาเป็นกล่อง เออเป็นโตโร่ถือปืน เออ แล้วก็ผมก็ขอพรไปเรื่อยๆ อืม ได้ตาเชิญ skin กดไป กดดิ เออ นี่ผมก็ขอพร ปุ๊บ เสือได้อันนี้ฮะ เป็น สุก้าย่ำกระหม่อม <laughs> ทั้งไอ้ skin เนี่ยมีให้แลกก่อนนะ ขอพรที่หนึ่ง กล่องกล่องเป็น อ่า จินน่านะ ก็เล่นจินน่าไม่เป็นหรอก แล้วก็ไม่มีด้วย ของขอพรครั้งที่หนึ่ง มันก็ได้พวกนี้ได้เพนเออเพนเนี่ยเป็นเพน ได้เพนเอออย่างน้อยก็ดี มี skin มีตัวเพนอยู่ แต่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก เล่นไม่ค่อยเก่ง สรุปแล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะ ไม่รู้อ่ะ น่าจะคุ้มสัก big ไม่ไม่ big win อะ น่าจะ win ธรรมดา win to F อะ ประมาณนั้นนะเออ F to win ประมาณนั้นเออ โอเค เออนี่ผมก็ต้องนั่งเลื่อนดูหา skin นะ มันก็ไม่มีแล้วแล้วอ่ะ เออ เอาเป็นว่าผมจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะ เผื่อข้างหน้ามีอะไรมาให้ซื้ออีก แต่ผมมาอัดใหม่ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวนะ หิวข้าวแล้ว